มาท่านผู้ชม สิพามาใส่ไซกุ้งครับ นี่คือคลองหัวล้านครับผม เป็นหยังคือว่าเป็นคลองหัวล้านครับ เพราะว่าคนสมัยก่อน สมัยประมาณ 500 กว่าปีแล้วครับ ไป เอ้า เว้าใหม่คือใหม่ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง คลองนี่มันเป็นคลองอาถรรพ์ครับ เป็นคลองแห่งลำน้ำเขียวนะครับ มีเฒ่าพ่อใหญ่หนึ่ง ที่แรกเพิ่นก็หัวบ่ล้านนะครับผม แต่ว่าโดนมาโดนมา ผมเพิ่นก็เลยโลน เลยกลายเป็นคนหัวล้าน มาหว่านแหหาปลาอยู่นี่ครับ ปรากฏว่าบ่ขึ้นจากน้ำจักเทื่อ มาหานอนจ่องอ่องอยู่ในน้ำ ก็เลยใส่ขนานนามว่าเป็นคลองหัวล้านพะนะ เดี๋ยวนี้มันเป็นคลอง แต่ก่อนมันเป็นฮ่องท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้มันเป็นคลอง แต่ก่อนมันมีแต่ป่าหนามเลยครับ มีแต่พวกนกแฮ้ง พวกหมาจอกหมาป่า กระต่ายอยู่นี่หลายครับ นี่คลองนี่เขาบอกมันน่ากลัวตั๊ว มีคนมาหมดบุญอยู่นี่สามชีวิตแล้วเด้อ เอา นี่พ่อคาพาเลาะสิลงไปใส่ในนี่ครับ แต่กี้มันเป็นฮ่องครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นคลอง โอ้ ชันคักท่านผู้ชม นี่ขนาดเว้าอยู่นี่ยังขนคิงลุกหยาบๆ เด้อท่านผู้ชม นี่เว้าให้ฟังจังซี่เด้ เบิ่งแหน่ มันชันขนาดนี้ เพิ่นมาพัฒนาใหม่ครับ บอกแล้วล่ะว่า บอกเจ้าของแล้วว่าให้ระวัง มันชันครับ ระวังยากครับ มันเป็นอาถรรพ์ พุ้นๆ โอ้ นั่นๆ โอ้ มันเปียงขนาดบอกเจ้าของคักๆ เลยครับนี่ ซ้ำใส่หูในใจแล้วนี่ยังเผลอครับนี่ อันตราย คลองนี่ลึกครับ ผู้บ่เก่งกับน้ำกับในนี่บ่เป็นตามา ใส่รองเท้าพร้อม เพราะว่าหยัง อยู่ในนี่เพิ่นมีอันนั้น มีไอ้พวกหนามบักนาวน้ำครับ กกหนามแดง พวกต้นหนามแตง แต่กี้มันมีกอไผ่กอผา มีซุแนวกกครับ เป็นป่าหนาตึบเลยครับ งูเหลือมงูหลามนี่บ่ธรรมดาครับ สมัยคุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นดอก เพราะว่าไฟไหม้ป่าดูครับ บ่ฮู้ว่าผู้ใดล่ะเป็นผู้ใดเนาะ ไฟป่ามันมายามแล้ง ยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่ครับ อันตราย บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผ บ่มีฮู้สาเหตุ จักว่าเกิดจากหยังครับผม เอา เสียวเด้ คลองนี่ นี่หม่องนี้เนินที่สุดครับ หม่องนี้มีหม่องเดียวนี่เนิน หม่องอื่นนี่ โอ้ นี่ชันครับ นี่หญ้าหมู่นี่บาดมือบาดเท้า เขาเอิ้นหญ้าแฝกทาม ไซกุ้งตะกร้าเหน็บไว้นี่ครับ เหน็บไว้บริเวณนี้ล่ะครับผม นี่แถวนี้มันมีคนมาหมดบุญนำแล้วสามคนแล้วเด้ครับ คนหนุ่มประมาณ 30 กว่าปีก็มาเป็นกะซิวครับ มาทำมาหากินอยู่แถวนี้เป็นกะซิว เด็กน้อยก็มาใส่เบ็ดครับ มาใส่เบ็ดแล้วบัดนี้มันก็สิตกฮ่องตั๊ว หมู่เดียวกันก็บ่ฮู้ เอิ้นเอากันอยู่แต่ว่าบ่หาญลงไปเอาครับ มันเสียว บัดทีนี้ใส่แล้วล่ะครับ สิไปด้านอื่นเด้บัดทีนี้ เอาพี้ สิมาทางอันด้านพี้ครับ สิมาทางด้านอันไอ้นาเหียครับผม ในฮ่องมันใส่บ่ได้ท่านผู้ชม มันฝั่งชันครับ แล้วว่าแต่หลุดออกจากฝั่งว่าท่วมหัวมับโลด ดินแถวนี้ใส่รถแมคโครจกแล้วมันสิบ่พังท่านผู้ชม อยู่แบบใดอยู่แบบนั้นเลย ชันเจดีย์ ส่ำกับหน้าผาโลด <coughs> โอ้ ลงแต่น้ำไหลก็ไอครับผม ช่วงนี้ฤดูหนาวกำลังจ่อเข้ามาซุมื้อซุมื้อครับ ยามมื้อเช้านี่เย็นเจี๊ยบเนี่ย มานี่บ่าย 2 ครึ่งนี่ครับเนี่ย มา <coughs> หาปลากับไอครับ ลงน้ำดุ เบิ่งครับ อันนี้นาเขาเด้ครับ นี่นานี่ นานี่บ่แม่นบ่หว่านข้าวเด้ หว่านแล้ว เที่ยวแรกน้ำมาท่วม ประมาณปลายเดือนมิถุนาน้ำมาท่วมนี่ มันก็ยังแหน่อยู่ ข้าว แต่ว่ารอบสองนี่ติครับ เกลี้ยงตับเลย แปนอาด แปนเอิดเติด นี่ระวังตั้งแต่ไมค์เท่านั้นแหละครับ ย้านมันถืกน้ำ คำพ่อก็ว่าหนองคลองหัวล้าน <laughs> มันบ่แม่นหัวล้าน ตัวนี้นาล้านครับ นาล้าน เอ้ย หว่านข้าวไว้ก็บ่ยังข้าวดอกครับ น้ำใสติ่งหลิงมีบ่บุ กุ้งซิวก็ได้ ปลาคันมีก็บ่ยังดอกครับ นกกระยางขาวนกกระเจ้า นกไอ้ปากห่าง นกไอ้อิหยังอะ ตัวใหญ่ๆ เขาเอิ้นนกกวก นกคอกาก สบยาวๆ นะครับ ย่างไปไสก็พ้อแล้วล่ะครับ ปลาในน้ำมันน้ำใส มันฉวบอยู่หมดแล้วครับ คันยังก็ยังพวกกุ้งซิว ตัวน้อยๆ มันตอดบ่ติดครับ แล้วมันก็เป็นตัวใสๆ นำ มันก็จะลอยอยู่ในน้ำ อันตัวนี้หายากแต่ว่านี่ อีพ่อค้าพาเลาะนี่ได้ถอดเกิบออกครับ มันลมแฮง ใส่รองเท้ากันหนามดอกครับ บ่ได้กันแนวอื่น กันหนามปักตีนปักเท้าพะนะ ใส่ไว้นี่ ยามมื้อเช้าพุ้นแหละจั่งสิมายามท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้เว้าให้ฟังซั่นดอกหวา มีอยู่สามหลังครับตอนนี้ โอ้ย สองหลัง ลืมไปครับ หมู่นั้นก็มีแต่แผงครับ เขาเอิ้นแผง คันบ่ใส่แผง มันก็ <coughs> ย้านบ่แล้วแล้วนะง่าย เพราะว่าแผงตัวนี้ ตามหมู่เพิ่นใส่ก่อน เพิ่นว่ามัน เวลาปลามันลอยกลับไปกลับมา มันมาเจอแผงแล้วมันก็สิลอยนำแผงไป มันก็จะไปถืกกินเหยื่ออยู่ในไซกุ้ง มันก็สิเข้าไปอยู่หั่นครับผม เขาเอิ้นแผงดักปลา ดักกุ้ง ให้มันเข้าไซว่าซั่น หากินจั่งซี้คู่ปีแหละครับผม ก็หายามมื้อแลงก็กินยามมื้อเช้าแหละครับ คันไปหว่านแหยามเช้าก็กินยามมื้อแลง ลำน้ำเสียว ปลาบ่ค่อยหลายดอกครับ แต่ว่าหึงบ่ขาดแรงขาดงายดอกครับ แต่ว่าบ่ได้ไปจำหน่ายจ่ายให้พี่น้องกินนำดอก กินแต่เจ้าของนั่นละ เพราะว่ามันบ่ได้หลายครับผม บ่ได้หลาย ผู้เพิ่นมืออาชีพแหน่ ผู้เขาคนชำนาญ คนหาแท้เขาก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าอีพ่อค้าหาสายเช้าสายแลง ซ้ำได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปหาเอาปลาขอนนำป่าข้าวล่ะครับ เพราะว่าน้ำบ่ทันได้หมดเด้อเดี๋ยวนี้ นำป่าข้าว เกี่ยวออกแล้วบัดนี้รถไปเหยียบหั้นเหยียบนี่ ปลาผู้มันขอนมันหยังมันก็สิเห็นนะครับ เห็นขอนก็สิเก็บเอานำไอ้หม่องเกี่ยวข้าวนั่นครับ แต่ว่าคันบ่ไปพ้อแล้วบ่สาเอาบ่ได้เด้ อันนี้อธิบาย โอ้ ย้านไมค์เปียกน้ำครับผม ผมระวังอยู่ครับ คันไปพ้อปลาขอนหม่องรถเกี่ยวข้าวอยู่แถวตำบลทุ่งศรีเมืองนี่เนาะ เว้าเรื่องตำบลทุ่งศรีเมือง ตำบลที่พ่อค้าพาเลาะอยู่เนี่ย บ้านหนองใหม่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม คันเฮาไปพ้อนี่ เฮาบ่สาเอาบ่ได้เด้ท่านผู้ชม ปลาขอนที่รถเกี่ยวเห็นนำไฮ่นำนา คันปล่อยมันบกเอง โอ้ย ท่านผู้ชม จักว่านกกระยางขาว จักว่านกคอกาก จักว่าปากห่าง จักว่ากระเจ้าล่ะครับผม เป็นร้อยสองร้อยพุ้นเด้อ มันลง คันน้ำบ่เพียงตุ่มพองแล้วส่ำขาแข้งนี่ เจ้าบ่มาสาเอานี่ บ่พอสองมื้อเท่านั้นแหล้ว ศพยาวๆ มันงับเบิดเลย กินหมด น้ำใสสวนร้อนนี่พ่อค้าเจอมาแล้ว เมื่อวาน เมื่อก่อนนี่ครับ น้ำเพียงเคิ่งแข้ง เอาไว้ถ้ามันบกคักๆ มื้อเช้าไปเบิ่ง มีแต่น้ำใสสวนร้อน ปลาตัวเดียวก็บ่มีครับ มันมีแต่ฮอยนกย่ำอ้อมบวก โอ้ย มาสร้างเป็นแท้เหรอ นกก็ได้ บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ผู้มื้อคนรุ่นใหม่ เพิ่นบ่ค่อยไปจับสัตว์พวกหมู่นี้ดอก เพราะว่าอนุรักษ์ไว้ ตั้งแต่คนโบราณบ่ได้ครับ คนเฒ่าเก่าแต่กี้บ่ได้เด้ คนสมัยพ่อสมัยแม่นี่ คนแต่กี้มันบ่ได้ไปทำงานอยู่แหล่งอื่น คนหนุ่มก็อยู่บ้าน หมู่พ่อหมู่แม่ก็อยู่บ้าน เว้าเรื่องนี้ก็หลายปีแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สมัยพ่อคาเป็นเด็กน้อยอยู่พู้นน่ะ ตอนนี้ก็เป็น สว แล้วครับผม สว รับเงินเดือน 600 แล้ว บ่ได้รับ 200,000 คือหมู่อยู่ในสภาเด้อ <laughs> สว อยู่นำบ้านเฮานี่รับ 600 ครับผม เว้านัวหัวม่วนเนาะครับเนาะ อ้าว อย่าถือสมถือสา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย คันเบิ่งคลิปอีพ่อคาก็ได้ครับ คนมักม่วนครับผม ใกล้สิได้เงินแล้วล่ะครับผม อดเอา ได้เงินเกี่ยวข้าวเด้ล่ะ สิเกี่ยวข้าวขายครับ เงินแนวอื่นบ่มีดอก เงินแนวอื่นก็สิ้นเดือน <laughs> สิ้นเดือน เงินเดือน สว พะนะ 600 บาท เอ้ย เว้าแล้วเป็นตาซังเนาะ เพิ่นว่าติ เว้าให้ฟังซื่อดอกครับ เอา เว้าม่วนนวลหูพะนะ ใส่แล้วเด้ท่านผู้ชม มื้อเช้าพุ้นเด้ครับ จั่งสิมายามบัดทีนี้ คันใส่แล้วแล้ว อีก เหลือแต่ด่างคอไส้พะนะ ด่างคอไส้ เอิ้นแผงคอไส้ เป็นด่างเป่าครับ คลึงไป คือคลึงไปกันไว้ ให้มันไหลนำด่าง มันก็สิมาเข้าไส้เนาะครับ กลางทุ่งนา ฮ่องหัวล้านพะนะ ฮ่องหัวล้านก็แปลว่าเฒ่าพ่อใหญ่นั่นแหละครับผม อันที่ว่าผมบอกทีแรก เพิ่นมาตึกแห แต่เป็นฮ่องครับ ที่จริงเป็นฮ่องเป็นถ้ำ โอ้ย น่ากลัวเด้ท่านผู้ชม ยามคืนมานี่จักเป้าจักผีตะก่อน เดี๋ยวนี้แปนแจ้งแน่ เพิ่นมาพัฒนาก็จกคลอง รื้อคลอง เจาะคลองฮ่องหัวล้านให้น้ำไหลลงฮ่องน้ำแดง ฮ่องน้ำแดงไหลลงลำเสียว ระบายน้ำออกจากนาครับ แต่กี้มันตกหม่องใดมันขังหม่องหั้น คันบ่หลายอีหลีก็บ่ไหลไป ระบายน้ำนั่นก็ เวลาน้ำเสียวหลายมันก็ไหลเข้าฮ่องครับ เขาก็ได้สูบไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สูบไปปลูกผักปลูกหญ้า เวลาน้ำหลายเพิ่นก็ปล่อยลงฮ่อง ลงไหลลงเสียว คันยามหน้าแล้งเพิ่นก็สิเปิดประตูขึ้น น้ำก็สิไหลเข้าไป สูบเฮ็ดนาปังแหน่ ปลูกผักปลูกหญ้าครับผม บักอึบักแตงนะ คนชนบทพะนะ ปลูกผักกินครับผม บัดทีนี้สิมายามเด้ท่านผู้ชม บัดทีนี้สิมายามเด้นี่ ทางเบิ่งทาง เบิ่งทาง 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 รุ่งเช้าแล้วเด้ครับนี่ 6 โมงกว่าแล้วเด้นี่ ไป 7 โมงนี่ เบิ่งทาง เบิ่งทางติล่ะ เบิ่งทางติล่ะ สังเกตติครับ เอา รถอันสกายแล็บพ่วงข้าง คันพลาดแน่หัวสุบงอกอยู่คาแล้วเด้ พุ้น พุ้นเปียงอะ มัน ว้าย ท่านผู้ชม เที่ยวยากพวกยังคักเด้อ พุ้น อันขี่รถ ขี่แบบกั้นใจนี่มายามเด้อครับ นี่มายามครับ ยามมื้อเช้าลุกขึ้น พุ้น เบิ่งเปียง เบิ่งเปียง พุ้นเลาะข้างฮ่องหัวล้านพะนะ เอา คันมาแต่เช้ามันก็ขนคิงลุกเนาะครับเนาะ หวาดเสียว มาคนเดียวครับผม กระเทียมลีบคือเก่าล่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ดำไฮ่ดำนาก็มีคนซอยอยู่ดอกท่านผู้ชม แต่ว่ามาหากินหาอยากกับไปขอเลขนี่ บ่มีผู้อันมักนำดอก โดยมากก็สิโดนๆ จั่งสิมีผู้มานำเทื่อหนึ่ง โดยมากก็สิไปผู้เดียวครับ เบิ่งแปลงถนน พลาดบ่ได้เด้ครับนี่ ลงคลองโลด ข้างขวานี่คลองครับ ข้างซ้ายก็คืองานา นี่มาฮอดจอด ตัวบัดนี้นี่ สิลงไปยามใส่ตะกร้าอยู่นี่แหละครับ พุ้น เห็นบ่ ฝั่งสั้นบ่นี่ นี่ลอยที่สุดแล้วเด้อ หมู่หนึ่งนี่ต่อยบ่ได้ดอก คันมื่นยังอีพ่อคามื่นตอนมาใส่น่ะ โอ้ย ลงน้ำต่ำ คันผู้ลอยบ่เป็นนี่ ห่วย บ่ได้เมือบ้านแล้วครับผม จมเลย เพราะว่าฝั่งมันสั้นครับ ออกจากฝั่งที่บ่มีน้ำ ฮอดน้ำเลย สั้นจีดี อันนี้มันนอนแน่ครับเนี่ย มันเป็นฝั่งนอนๆ เพราะมันเป็นเลิงกว้างหม่องนี้ จกมาบ่ถึงครับ มันก็สิมีแต่หม่องนี้น้อยเดียว หมู่นั้นสั้นจีดี ย่างบ่ได้ครับผม โอ้ย ตั้งแต่ใส่ด่าง ใส่มองจั่งซี้ เพิ่นก็ขี่เฮีย หรือว่าขี่จอนลอนครับ บ่จอนลอน ผูกใส่กันแล้วเขาไปคาบหวกขวม ซั่นตั๊ว เอา มีอยู่ดอกครับ จักว่าจักสิน้อยสิหลาย พอได้กินอยู่ท่านผู้ชม อันเลี้ยงง่ายนี่แล้วแท้ละ เอา บัดทีนี้สิมายามด่างใหญ่เด้ นี่ด่างใหญ่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ลืมถังมาเทกุ้ง ยามแล้วก็สิผูกมัดขึ้นใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างสกายแล็บ กลับไปเทบ้านพู้นแหล้วท่านผู้ชม ไปลุยลุ้นกันอยู่บ้านว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้แท้เลยครับผม แต่ว่าจักสิน้อยสิหลาย ลางมื้อก็ได้ลาบ ลางมื้อก็ได้แกงครับ ลางมื้อก็ได้ป่น สลับสับเปลี่ยนกันไป มีอยู่ดอกครับ เดี๋ยวเบิ่งอยู่ คืออยู่ จั่งใดก็ได้ล่ะครับผม คืออยู่ท่านผู้ชม มีแหน่อยู่ดอกครับผม โอ้ยเนาะ คันตัดฮ่องเด้อท่านผู้ชม มันจั่งถืกดี อันนี้ฮ่องมันเลิกครับ ท่วมหัวเย็นมือ ลงบ่ได้ แซ่มาใส่นา นาไม่มีข้าว น้ำแจ่งเอาไปกินหมดแล้วท่านผู้ชม เจ้าของนาก็คงจะไปเอาค่าน้ำมันนำผู้รับผิดชอบพู้นแหละครับ ท่วมเที่ยวแรกก็ยังแน่ ดึกเที่ยวสองนี่แปนเอิดเติด เหลือแต่น้ำขาวจานปาน เอา ท่านผู้ชมก็แล้วแล้วก็สิหอบซั่นตั๊ว นี่บ่ทันแล้วครับ เหลืออยู่สองด่างบ่ หอบแล้วครับท่านผู้ชม หอบมารวมกันไว้ <coughs> แถวเราฝั่งนี่ครับ ฝั่งคันแทนี่ก็สั้นเด้ท่านผู้ชม ได้เทียนสองเทีย เอามาปงไว้ก่อนแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็เดมือลงไปค่อยดึงขึ้นมาครับ มื้อนี้คงจะมาเทอยู่บ้านไปแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าลืมถังครับ ลืมถังใส่กุ้ง ใส่ปลาซิวนะ โยนขึ้นมาไว้แถวๆ เราฝั่งนี่ก่อนครับ เอามาเปลี่ยนมาไว้นี่ จะขึ้นมาบัดนี้ดึงเอา คันแทสั้นเด้ท่านผู้ชมนี่ คันแทท่าม ปั้นแล้วบ่มีพังครับ เหนียว เป็นตาหน่าย เหนียวครับ ติดรองเท้าติดเกิบเด้อ โอ้ย เบิดเท่านั้นแหละ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับผม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เว้านำเพิ่นซื่อๆ ดอกครับ จำได้แนวใดก็เว้าให้ฟังแนวนั้นล่ะเนาะ เอา บัดนี้นี่สิขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม กลับบ้านแล้วจะไปเทบ้านครับ ไปลุ้นเบิ่งบัดทีนี้ เอามาเบิ่งไซมันมีสองนี่ อันนี้คือไซด่างเขียวเด้อท่านผู้ชม ไซด่างเขียวใหญ่ครับ ต่อไปก็ไปเบิ่งอันไซก็ไซน้อยๆ ที่มันเป็นคือตะกร้าเนาะ มันเป็นไซกระสา มาเบิ่งบัดทีนี้ เอา มันจะแตกต่างกันบ่กับไซตะกร้า เอานี่ไซตะกร้านี่ครับ สามหลังเลยส่ำนี้ล่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะ สามหลังเลยนี่ เอา สวดๆ แหน่ท่านผู้ชม สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผม